เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คก่อนจะคว้าชัยชนะกลับออกมาได้1-0 จากประตูโทนของทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสตั้งแต่ช่วงต้นเกม นั่นทำให้ทีมของเราเก็บ3คะแนนสุดสำคัญยังคงรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางต่อไป อย่างไรก็ตามในการแข่งขันเกมนัดดังกล่าวมันก็มีประเด็นที่สร้างความเป็นกังวลใจให้กับแฟนบอลของเราในหลายเรื่อง ไล่มาตั้งแต่ช่วงก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำเมื่อมันไม่ปรากฏชื่อของทางคีวินคิลิเฮอร์ในด่านมือ2ประจำทีมของเราทั้งใน11ผู้เล่นตัวจริงและรายชื่อตัวสำรองอีกด้วยจึงทำให้หลายคนรู้สึกเป็นกังวลใจกันว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บตามรบกวนหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดมันก็มีการยืนยันจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะออกมาแล้วว่าเขาก็แค่มีอาการป่วยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นจึงเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเจ้าตัวถึงพลาดการลงเล่นในเกมนี้ไป ด้วยเหตุนี้มันจึงกลายมาเป็นโอกาสของทางวิเทสลาฟยารอสผู้รักษาประตูมือ3ของเรา ทั้งนี้อีกหนึ่งคนที่ก็มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็คือเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีซึ่งเขาก็โชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อช่วงต้นสัปดาห์จนพลาดการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางโบโลญญามาได้ตอนกลางสัปดาห์และเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมกับทีมก่อนเกมกับทางคริสตัลพาเลซเมื่อคืนนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้ก็จึงทำให้เขาไม่มีรายชื่อในเกมนี้ด้วยเหมือนกันเพราะแม้ว่าเขาจะสลัดอาการบาดเจ็บทิ้งไปได้แล้วแต่มันยังคงมีความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเขา ทั้งนี้ตัวของทางเคียซ่าจะได้โอกาสในการฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่เพราะมันมีช่วงพักเบรกทีมชาติมาคั่นกลางพอดีจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บและปัญหาอาการป่วยที่รบกวนนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นดังกล่าวต่อเนื่องกันไปเลยแต่ขยับมาดูคนที่ได้รับผลกระทบจากการแข่งขันเมื่อค่ำคืนวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราที่เขาก็ได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกมการแข่งขันกับทางคริสตัลพาเลซก่อนที่มันจะมีการออกมาเปิดเผยในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบ นั่นจึงทำให้เจ้าตัวถูกถอดออกจากสนามไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาและเปิดทางให้กับทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีลงมาทำหน้าที่แทนเขาในการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ออกมายืนยันถึงอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางแม็กอาริสเตอร์และเขาเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะเกี่ยวกับปัญหานี้ซึ่งต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งออกมาก่อนอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามมาเพราะเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บนะสล็อตกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์หลังเกมกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา แต่หากจะถามว่าอาการของเขานั้นแย่มากน้อยเพียงใดกันเรื่องนี้มันคงยากสำหรับผมนะที่จะสามารถประเมินมันได้ในเวลานี้ เราได้เห็นกันแล้วว่าที่จริงเขาก็ลงเล่นต่อไปได้นะเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่วินาทีเดียวในครึ่งแรกแต่เขารู้สึกถึงมันได้ค่อนข้างจะเยอะและเขาก็เป็นคนบอกเองด้วยว่ามันคงจะไม่ดีแน่หากเดินหน้าลงเล่นต่อไปแบบนี้ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะทำให้อาการบาดเจ็บของเขานั้นแย่ลงมากน้อยเพียงใดกันสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือเขาจะไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้หรือไม่มันก็ยังยากสำหรับผมที่จะตอบได้ด้วยซ้ำแต่อย่างที่ผมทราบก็คือมันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบนะ มาพูดถึงอาการบาดเจ็บของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกที่ประเด็นนี้แต่เป็นทางฝั่งของตัวนักเตะเองกันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันเลยว่าถึงแม้เจ้าตัวจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บมาตามรบกวนแต่เขาก็ขอให้แฟนบอลทุกคนอุ่นใจได้เลยว่าในเรื่องสภาพจิตใจของเขาแล้วเจ้าตัวยังคงพร้อมสู้อย่างเต็มที่ 100% เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับทีมในวันนี้แม็กอาริสเตอร์โพสต์แคปชั่นพร้อมภาพของเขาที่ลงเล่นในเกมกับทางคริสตัลพาเลซลงใน IG ของตัวเอง ช่วงเวลาเหล่านี้จะทำให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคนิดหน่อยระหว่างเกมแต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดผมได้หรอกนะ ในตอนนี้ผมยังคงมีสมาธิอย่างเต็มที่กับสิ่งที่รอผมอยู่ตรงหน้าแท็กลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ #You will never walk alone ทั้งนี้นอกจากทางแม็กอลิสเตอร์จะออกมาโพสต์เช่นนั้นแล้ว ทางกอสตันเอดูนนักข่าวคนดังจากประเทศอาร์เจนตินาสื่อในลีกบ้านเกิดของนักเตะเองก็ออกมาอัปเดตถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากมันกำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมพักเบรกทีมชาติพอดี พวกเขาก็เตรียมเรียกตัวนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนที่จะมีการให้ทีมแพทย์ของทีมชาติมาประเมินอาการบาดเจ็บของทางแม็กอลิสเตอร์ต่อไปตามลำดับ มันยังไม่มีการตัดชื่อของทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตอนนี้นะ เอดูนโพสต์ลงในหน้า X ส่วนตัวของเขา เขาจะร่วมเดินทางไปกับทีมชาติอาร์เจนตินาและพวกเขาจะมีการประเมินสภาพของเขาอีกครั้งว่าจะพร้อมลงเล่นหรือไม่อย่างไรกัน มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะดังกล่าวกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่อาการน่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรา หลังจากเจ้าตัวมาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงจนทำให้เขาไม่สามารถจะลงเล่นต่อไปได้ และถูกเปลี่ยนตัวออกมาเพื่อเปิดทางให้กับทางวิทเทสลาฟ ยารอสลงไปทำหน้าที่แทนในช่วงท้ายเกม ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางอาริซอนให้สาธารณชนได้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมกับมีการแจ้งข่าวร้ายออกมาอีกด้วยว่าเขาอาจจะต้องพักยาวไปจนกระทั่งหลังช่วงพักเบรกทีมชาติและจะชวดเกมนัดสำคัญให้กับทีมของเราด้วย มันมีอีกหลายเกมที่รอเราอยู่นะสล็อตกล่าว เมื่อเราต้องไปเผชิญหน้ากับทางอาร์เซนอลเราคงจะครองเกมแบบวันนี้ไม่ได้และทุกโปรแกรมต่างก็ยากด้วยกันทั้งสิ้น มันขึ้นอยู่กับเราที่จะต้องยกระดับเกมการเล่นของเราขึ้นมาเมื่อลงสนามในเกมใหญ่ โชคร้ายที่อาริซอนจะไม่ได้ช่วยเราในเกมเหล่านั้นซึ่งผมอนุมานเอาจากการเดินออกจากสนามของเขา ก่อนหน้านี้คุณก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าเขามีความสำคัญกับทีมของเรามากมายขนาดไหนและผมไม่คิดว่าเขาจะกลับมาได้ทันเกมกับเชลซีด้วยนะ แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาได้โดยเร็วหลังจากนั้นในอีกด้านหนึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้เห็นผู้รักษาประตูมือสามลงเล่นเพราะทางคีวินคิลิเฮอร์เองก็มีอาการป่วย มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอยามที่คุณได้เห็นทุกคนมีส่วนร่วมกับทีมยารอสเองก็มีฤดูกาลที่ดีมากๆในประเทศออสเตรียระหว่างที่เขาถูกยืมตัวไปลงเล่นที่นั่นเมื่อซีซั่นก่อน เราเชื่อมั่นในตัวเขาเป็นอย่างมากอันที่จริงแล้วเขาอยากจะย้ายทีมแบบยืมตัวออกไปอีกครั้งนะแต่เราต้องการผู้รักษาประตูมือสามเราจึงรั้งเขาเอาไว้กับทีมต่อไปและนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง หลังชัยชนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก็ทำให้เขาต่อยอดผลงานระดับ masterpiece กับการออกสตาร์ทการคุมทีมลิเวอร์พูลด้วยการคว้าชัยชนะได้มากถึง 9 นัดจาก 10 เกมแรกในการแข่งขันทุกรายการ และก็เป็นสถิติที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือกว่าผู้จัดการทีมคนไหนทั้งนั้นในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา ทั้งนี้เมื่อนักข่าวเข้าไปสอบถามความคิดเห็นของเจ้าตัวถึงสถิติดังกล่าวข้างต้นทางสล็อตเองกลับไม่ได้มีการเหลิงกับผลงานของเขาและยกเครดิตให้กับการวางรากฐานทีมได้อย่างยอดเยี่ยมของอดีตกุนซืออย่างทางเยอร์เกนคล็อปป์ แน่นอนที่สุดว่าผมดีใจกับเรื่องนี้นะสล็อตกล่าว แต่ผมคิดว่าที่จริงแล้วมันพิเศษมากๆกับการที่คุณได้รู้ว่าลิเวอร์พูลมีผู้จัดการทีมยิ่งใหญ่มากมายหลายคนและเราก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วในสัปดาห์ก่อนว่าผมหวังว่าทุกคนจะไม่จดจำผมแค่เฉพาะ 1 2 3 หรือ 4 สัปดาห์แรกที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ผมหวังว่าเราจะสามารถทำสิ่งที่พิเศษได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปขณะเดียวกันผมก็พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าผมโชคดีมากๆเลยนะที่ได้รับสืบทอดทีมที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึงทางสตาฟโค้ชที่ดีมากๆซึ่งทำให้เราสามารถจะผลิตผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องให้ได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์ได้ทำเอาไว้ให้กับสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ